ใช้งานมา สอง อาทิตย์แล้วก็ชอบมากๆครับ นี่คือหูฟัง baseus Bass BP one Pro ครับ รองรับการตัดเสียงรบกวนนะครับ มี หก ไมค์ การใช้งานเนี่ยใช้งานได้ สิบ เมตรนะครับ ในระยะบลูทูธ ห้าจุดสี่ ฮะ แล้วก็ใช้งานได้ยาว ห้าสิบห้า ชั่วโมงครับ นอกจากนี้นะครับ หูฟังจะเป็นแบบ in-ear นะฮะ ใส่สบายใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ชัดทุกโน้ตตัดทุก noise ครับ เรียกได้ว่าใช้งานได้ทั้งการประชุมออนไลน์ต่างๆ แล้วก็ตัดเสียงรบกวนคุยโทรศัพท์นะครับ ก็จะมาพร้อมกับสายชาร์จนะครับ ยู เอส บี ซี นี่คือหน้าตาของหูฟังนะครับ ซึ่งเราใส่ปุ๊บ เออ มันก็ใส่ได้สบายดี แล้วก็สามารถคุยโทรศัพท์ต่างๆ เชื่อมมือถือนะครับ ก็คือปกติเราเชื่อมเป็นบลูทูธใช่ไหมฮะ แต่ว่าตรงนี้ครับ เราอยากจะให้ทุกคนใช้แอปชื่อ baseus ครับ แอป baseus เนี่ยจะเป็นแอปที่ทำให้เชื่อมต่อ แล้วก็รู้เรื่องของปริมาณแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็สามารถกำหนดเรื่องของการตัดเสียงรบกวนนะครับ กำหนดเรื่องของ Equalizer ต่างๆนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการจัดการเสียงอย่างเช่นเรื่องของ แอล แด ซี ครับ แล้วก็ตอนนี้ก็สามารถใช้งานได้ยาวๆ ซึ่งแล้วแต่การปรับแต่งเราครับว่าเราปรับแต่งใช้งานแบบไหนก็สามารถเลือกได้จากแอปได้เลยครับ ก็สะดวกมากๆเลยฮะ แล้วสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับ ก็รองรับ แอล แด ซี ถ้าเกิดมือถือของคุณหรืออุปกรณ์ที่ใช้งานรองรับก็สามารถใช้งานได้นะครับ แนะนำเลยเป็นหูฟังหลักร้อยที่สุดยอดแล้วก็คุ้มค่ามากๆครับ